หมัดสปิริตมังกรนะครับทุกคนหรือว่าหมัดใหม่สีน้ำเงินนะครับทุกคนนี่เป็นหมัดที่มีมังกรนะครับอ้าปากแล้วก็หมัดเราโผล่ออกมาจากปากมังกร มาเมื่อวานนะครับวันนี้วันที่สี่เดี๋ยวเราสุ่มเลยแล้วกันว่าจะได้เท่าไหร่พี่จะหมดเท่าไหร่ถ้าคนอื่นหมดเท่านั้น ใครสุ่มแล้วบ้างหมดเท่าไหร่กันวะ หนูหมดไป สองพัน เพชรโอเคมีแชทมาละหมดไป สองพัน เพชรไปงั้นพี่ตั้งเป้าเลยพี่จะต้องไม่เกิน สองพัน เพชรสิบครั้งแรกนะครับทุกคนไป โอ้โหแม่งปกติโทเค็นมันจะมาเว้ยแต่มัน ไปร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรจัดมารอบที่สองครับ อันนี้โทเค็นปะ เอ้ยมาแล้วแต่หมัดอยู่ข้างๆมันมาแล้วแต่ว่าหมัดอยู่ข้างๆโทเค็นหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนตอนนี้มาขอหมัดเลยได้ไหมครับแบบหมัดออกมาเลยได้ไหมวะไหนๆก็ไหนๆละปารอบที่สามจัดมาครับน้อง หมัด อุ้ยแม่งหมัดไกลเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย ไกลเรื่อยๆปารอบสี่จัดมาครับน้องนะโมตัสสะไม่ต้องละ ไม่ได้ เราขอหมุนหมัดตระกูลแบบนะหมุนหนึ่งสองสามสูตรบ้าบอคอแตกในสมัยยุคแต่ก่อนนะครับทุกคนลองหมุนของดูรอบที่หกจัดมาครับน้อง เป็นไงล่ะ airdrop โอ้ยรอบที่เจ็ดจัดมาครับพี่ โอเคโทเค็นชิ้นที่สองมาแล้วนะครับไป มาละมาละโทเค็นชิ้นที่สองมาละ มาอีกสักโทเค็นหรือเปล่าแบบแถมในทีเดียวอะไรเงี้ย ก่อนที่เราจะกดรอบที่แปดพี่ขอไปเปิดในกระเป๋าก่อนเผื่อเราจะจบด้วยเจ็ดรอบนะครับทุกคนไปรื้อกระเป๋าทิ้งหมุนได้สอง สองครั้งนะครับทุกคนไม่ต้องบอกอีกมาจัดมาครับพี่ปั๊บ ไม่ไม่มาว่ะมันไม่มาว่ะไม่มาโหไปเฮ้ยหมุนได้อีกหมุนได้อีกหมุนได้อีกแปดครั้งมา โหแม่งไม่มาว่ะ
A few moments later.
รอบที่สิบห้าครับ แม่งเอ้ยไม่มา รอบที่สิบหก โอเคนะครับทุกคนสิบหกรอบ เฮ้ยหมดเท่าไหร่วะสิบหกรอบเนี่ยเดี๋ยวนะสิบหกรอบเราได้แล้วนะครับตอนนี้พี่ได้แล้วสิบหกรอบสิบหกรอบเสียดายไม่ได้ย่อยในกระเป๋ากระเป๋ามีเก้าสิบเจ็ดชิ้น แต่ว่ากระเป๋าคือแบบเสียดายมากเลยอะบางทีถ้าใครสุ่มแล้วคอยรื้อกระเป๋ามันอาจจะได้ก่อนสิบหกรอบก็ได้นะดังนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นะแม่งพี่ลืมสนิทเลยเอาหมุนกระเป๋าอีกสามสิบสอง มาดูดิมันจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรากดเลยนะครับทุกคนหมัดใหม่ หมัดใหม่สุดยอดไปเลยนี่แม่งเท่นะเว้ยหมัดเนี่ยถือว่า เป็นมังกรนะครับ เป็นมังกรอ้าปากสรุปเบ็ดเสร็จนะครับกิจกรรมหมัดพี่หมดไปสิบหกรอบนะครับหรือว่าคิดเป็นเพชร สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ เพชรจากน้องๆที่คิดมาจากทางแชทนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากสุ่มก็แนะนำลองไปรื้อกระเป๋าเรื่อยๆนะบางทีน้องอาจจะโชคดีได้จากกระเป๋าฟรีๆแบบไม่ต้องเสียเพชรต่อนะครับทุกคนแต่เมื่อกี้พี่ลืม ดังนั้นก็ไม่เป็นไรปะรับหมัดไปเลยแล้วก็รับเคียวคนก็จะได้เคียวด้วยนะ นี่เคียวอะไรก็ไม่รู้นะครับเข้าในเกมก็ไม่ได้ไม่น่าได้ใช้หรอก อ่ะโปรไฟล์ จะเป็นแบนเนอร์ไม่ใช่โปรไฟล์จะเป็นพื้นหลังพื้นหลังโปรไฟล์ เรียบร้อยนะครับทุกคนสรุปหมัดนี้เบ็ดเสร็จ สองพันแปดร้อย นะครับหรือว่าคิดเป็นเงินก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณพันกว่าบาทประมาณเกือบพันหนึ่งอ่ะมันพันละสามพันเนาะ เออโอเคไปเดี๋ยวเราไปใส่เลยกันเดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นโทนฟ้าก่อนนะเราไปใส่กล้ามน้ำเงินดิเดี๋ยวเราไปใส่กล้ามน้ำเงินเออนี่ไงไปแล้วก็นี่แลกนาล็อกเลยอันนี้ก็ได้ร้องไห้โอเคนี่ โทนแบบว่าฟ้าไล่น้ำเงินเปล่าวะ ไปประมาณนี้นะคะทุกคน